สวัสดีครับ STEEL Play Channel นะครับ วันนี้ก็มีข่าวดีสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผมทางกระทรวงการคลังนะครับ ก็ได้เปิดโอกาสให้สำหรับผู้ที่มีสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะครับผมให้สามารถเข้าไปตรวจสอบผล แล้วก็ขอแก้ไขข้อมูลได้อีกครั้งนะครับผม โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับผม และมาติดตามรายละเอียดความคืบหน้าเกี่ยวกับโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั้งหมดได้จากคลิปนี้กันเลยนะครับ
ไม่อยากพลาดคลิปสำคัญคลิปใหม่ๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์ช่อง STEEL Play Channel เอาไว้นะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับข้อมูลผู้ที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม โดยเป็นข้อมูลของผู้ที่ลงทะเบียนนะครับ แล้วก็ขอแก้ไขข้อมูลระหว่างวันที่ ห้า กันยายน ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม โดยผู้ที่มีสถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์นะครับผมทั้งสิ้น สิบเก้าล้านหกแสนสามหมื่นสามร้อยสี่สิบเจ็ด รายนะครับ และสำหรับผู้ที่สถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะครับผมก็มีทั้งสิ้น หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบสาม รายนะครับผม โดยกลุ่มผู้ที่มีสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นี้นะครับ วันนี้นะครับทางกระทรวงการคลังก็ได้เปิดโอกาสให้ท่านได้ทำการขอแก้ไขข้อมูลได้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผม โดยในวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับทางกระทรวงการคลังนะครับก็ได้มีการเปิดให้ผู้ที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่มีสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะครับให้สามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้อีกครั้งที่หน่วยรับลงทะเบียนทั่วประเทศนะครับ หรือว่าจะตรวจสอบผลผ่านทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ หรือว่าเว็บไซต์ welfare ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับผม โดยสามารถขอแก้ไขข้อมูลนะครับ ได้จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับผม และเมื่อผู้ลงทะเบียนนะครับ ได้ทำการตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับผม และปรากฏว่าสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะครับผม ก็ให้ทำการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลได้ที่ว่าการอำเภอนะครับผม หรือว่าที่สำนักงานเขตนะครับ และถ้าหากพบว่าข้อมูลที่ลงทะเบียนไม่ตรงกับข้อมูลทะเบียนราษฎร์นะครับ ก็ขอดำเนินการแก้ไขข้อมูลได้ตั้งแต่วันอังคารที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะครับ ไปจนถึงวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับผม โดยผู้ที่ลงทะเบียนผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียนนะครับ จะต้องติดต่อขอแก้ไขข้อมูล ณ หน่วยงานรับลงทะเบียนที่ตนเองได้ยื่นเอกสารเอาไว้แล้วเท่านั้นนะครับ และสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ สามารถติดต่อขอแก้ไขข้อมูลที่หน่วยงานรับลงทะเบียนที่ใดก็ได้นะครับผม และสำหรับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ก็คือขั้นตอนของการลงทะเบียนนั่นเองนะครับผม สำหรับท่านใดนะครับที่ขอแก้ไขข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับผม หรือว่าผลการลงทะเบียนผ่านสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นข้อความสีเขียวแบบนี้นะครับ และผลการลงทะเบียนนะครับ ก็จะระบุข้อความสีฟ้าไว้นะครับว่าลงทะเบียนสมบูรณ์นะครับผม สำหรับผู้ที่ผลการลงทะเบียนสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับผมขั้นตอนต่อมาก็จะอยู่ในส่วนของการพิจารณาคุณสมบัติของผู้ที่ลงทะเบียนนะครับแล้วก็คนที่ลงทะเบียนแบบมีครอบครัวนะครับก็จะมีการตรวจสอบข้อมูลสมาชิกภายในครอบครัวของท่านด้วยนะครับผมโดยในขั้นตอนที่สองนี้นะครับผมจะต้องผ่านขั้นตอนของการตรวจสอบคุณสมบัตินั่นเองนะครับซึ่งได้มีการเริ่มตรวจสอบแล้วนะครับผมและในการตรวจสอบในครั้งนี้นะครับผมก็จะเป็นการตรวจสอบหลักๆนะครับในเรื่องของรายได้นะครับทรัพย์สินทางการเงินนะครับเงินฝากวงเงินกู้นะครับอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะครับผมโดยจะประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัตินะครับในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้แล้วนะครับผม และสำหรับท่านใดนะครับที่ตรวจสอบผลคุณสมบัติไม่ผ่านนะครับผมท่านก็ยังมีสิทธิ์ที่จะสามารถยื่นอุทธรณ์ได้นะครับผมโดยการกดปุ่มขอยื่นอุทธรณ์ผลผ่านทางเว็บไซต์นะครับแล้วก็ทำการติดต่อหน่วยงานนะครับผมที่ผลการตรวจสอบคุณสมบัติของท่านไม่ผ่านเนี่ยสามารถติดต่อได้โดยตรงได้เลยนะครับผมเพื่อทำการขอแก้ไขขอยื่นอุทธรณ์นั่นเองนะครับผม และหลังจากที่ผ่านขั้นตอนของการพิจารณาคุณสมบัติมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมขั้นตอนที่สามนะครับผมก็คือการไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารนะครับผมซึ่งจะให้เริ่มยืนยันตัวตนได้นะครับในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมสำหรับวิธีการยืนยันตัวตนนะครับผมก็ใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นนะครับผมแต่มีเงื่อนไขเล็กน้อยนะครับสำหรับผู้ที่ไม่สามารถติดตามคู่สมรสได้นะครับผมเอามาดูกันและสำหรับขั้นตอนการยืนยันตัวตนนะครับสำหรับผู้ที่ไม่สามารถติดตามคู่สมรสได้นะครับผมและได้ผ่านการตรวจสอบการพิจารณาคุณสมบัติมาแล้วนะครับเมื่อมาอยู่ในขั้นตอนของการยืนยันตัวตนนะครับผมผู้ที่ไม่สามารถติดต่อคู่สมรสได้นะครับกลุ่มแรกนะครับก็คือกลุ่มเปราะบางนะครับก็คือผู้สูงอายุนะครับที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับหรือว่าเป็นผู้พิการหรือว่าเป็นผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่สามารถติดตามคู่สมรสได้นะครับผม โดยกลุ่มเปราะบางกลุ่มแรกนี้นะครับสามารถไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารได้เลยนะครับผมโดยใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียวเท่านั้นนะครับ และกลุ่มที่สองนะครับผมที่ไม่สามารถติดตามคู่สมรสได้นะครับผมและเป็นกลุ่มผู้ลงทะเบียนทั่วไปนะครับสำหรับกลุ่มผู้ลงทะเบียนทั่วไปนะครับก็คือผู้ที่มีอายุต่ำกว่า หกสิบ ปีนะครับผมไม่ใช่ผู้พิการหรือว่าผู้ป่วยติดเตียงนะครับที่ไม่สามารถติดตามคู่สมรสได้นะครับผมสำหรับกลุ่มผู้ลงทะเบียนทั่วไปนะครับผมจะต้องนำใบสำคัญการหย่าหรือเอกสารอื่นใดที่คณะกรรมการกำหนดไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารที่กระทรวงการคลังกำหนดด้วยนะครับผมโดยจะทำการเริ่มยืนยันตัวตนนะครับในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมสำหรับธนาคารที่จะเดินทางไปยืนยันตัวตนนะครับผมก็จะมีอยู่ทั้งหมด สาม ธนาคารนะครับธนาคารแรกนะครับก็คือธนาคารกรุงไทยธนาคารที่สองก็คือธนาคารออมสินนะครับและก็ธนาคารที่สามก็คือธนาคารธกสนั่นเองนะครับผมก็ให้เลือกธนาคารที่ท่านสะดวกในการเดินทางที่สุดนะครับผมและหลังจากที่เราได้ทำการยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมีข้อความแจ้งนะครับผมว่าท่านเป็นผู้มีสิทธิ์ตามโครงการนั่นเองนะครับผม และสำหรับการใช้สิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประจำปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า ที่กำลังจะเริ่มในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับผมจะเป็นการใช้สิทธิ์นะครับผมผ่านทางบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะครับผมสำหรับผู้ที่มีบัตรคนจนใบเดิมนะครับผมเมื่อเริ่มโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่แล้วนะครับบัตรคนจนใบเดิมก็จะใช้ไม่ได้แล้วนั่นเองนะครับผมส่วนกำหนดวันที่จะให้เริ่มใช้สิทธิ์นะครับก็ต้องรอทางกระทรวงการคลังประกาศให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับผมระหว่างนี้นะครับผมก็ให้ทำการเตรียมบัตรประชาชนไว้ให้เรียบร้อยนะครับสำหรับท่านที่บัตรประชาชนชำรุดนะครับผมข้อความไม่ชัดเจนนะครับผมหรือว่าบัตรประชาชนเนี่ยไม่ใช่แบบสมาร์ทการ์ดนะครับผมก็ให้ดำเนินการต่ออายุบัตรใหม่นะครับผมหรือว่าทำบัตรประชาชนใหม่ไว้ให้เรียบร้อยนะครับผมเมื่อถึงกำหนดวันที่ต้องไปยืนยันตัวตนนะครับผมจะได้ดำเนินการได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับ
สุดท้ายนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ และก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปใหม่ๆจากช่อง STEEL Play Channel นะครับผม ส่วนท่านใดนะครับที่มีข้อสงสัยตรงไหนนะครับ สามารถพิมพ์สอบถามไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ